ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี อนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์สรงน้ำพระเททองหล่อระฆัง และหล่อลูกเหมือนพระครูรัตนสุทธิคุณหลวงพ่อจำลองลาภิโกอดีตเจ้าอาวาสณวัดสนามสุทธาวาสวัดเขาหลักไก่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี 16 17 18 เมษายนรวมงาน 3 วัน 3 คืน16 เมษายน เวลา 14 กว่าทำพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาแก้ปีชง เสริมดวงชะตา เวลา 19 นาฬิกาทำพิธีเททองหล่อระฆัง และหล่อลูกเหมือนพระครูรัตนสุทธิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดสนามสุทธาวาสกลางคืนชมหนังตะลุง
ตัดสินใจนำพาแกโยคี ขณะนี้ออกมาจากป่าเยอะ
และภาพยนตร์
ใช้แสงและเงา
17 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีมาติกาบังสกุลอัฐิบรรพบุรุษ เวลา 16 นาฬิกาส่งน้ำพระกลางคืนชมภาพยนตร์
มงคลภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ตีเหรินเจีย ดาบทะลุคนไฟ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
และลิเก 18 เมษายน ปิดท้ายงาน กลางคืนสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคออส 4S เต็มวง มาแน่นอนออส 4S ศิลปินตำนานเพลงลูกทุ่ง
วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวแล้วก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านใหม่แม้นคนผมไปทุกคราวจะคึกคืนเกลียวกราว จะคึกคืนเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวเข้าแห่มา
สำหรับท่านที่เช่ารูปหล่อหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อจำลองหน้าตัก 5 นิ้วไปบูชาหรือจะร่วมหล่อระฆังทองใบใหญ่ ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูผาสุกวิริยะคุณเจ้าอาวาสวัดสนามสุทธาวาสโทร 0817578672 เปิดจองร้านค้า 10 เมษายนคณะกรรมการวัดพ่อค้าประชาชนร่วมจัดงาน
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ